วันนี้นะครับเราก็อยู่ใน วัดเปิดมานี่ jump scare กันตลอดเลยนะ เราอยู่ใน Melon Playground กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมไปเห็นอัปเดตมานะครับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้อะนะ ผมก็เลยไม่รู้อะไรมากนะ แต่ว่านะ อัปเดตเก่าๆที่ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็ช่างมันไปเถอะนะ อัปเดตเวอร์ชัน สามจุดสองจุดศูนย์ นะครับผม โอเค turret นะครับผมอย่างแรกเลยที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ เออ มันรู้สึกว่าจะอัปเดตเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะ ใช่ไหมเดือนที่แล้วหรือว่าอาทิตย์ที่แล้วก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้แล้วนะ ช่างแม่งนะอุ้ยโอ้โห มี rocket มี healing โอ้โหเต็มไปหมดเลย นี่นะครับก็เป็นโหมด turret นะครับผม เฮ้ย แม่งโคตรเยอะเลยว่ะ มีกี่อันวะเนี่ย Animal Trap Turret โอ้โห <laughs> Rocket Turret โอเค อันแรกเลย อุ้ย <laughs> เสกมาปุ๊บหายเลย นี่ครับผมตั้งไว้ ดูดิมันจะยิงไหมอ้าว ไม่ยิงสงสัยระยะไม่ถึง อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ อุ้ย อือโอ้นี่นะครับก็คือผลงานของ Rocket Turret ของเรานะ <laughs> แม่งเป็นโครงเลย โอ้โห และอันนี้นะครับผมรู้สึกเหมือนจะเป็นเอ่อ Healing Turret นะครับผมมันเป็นเอ่อป้อมปืนที่มันเอาไว้ heal คนนะ ดูทรงแล้วน่าจะใช่นะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ มัน heal ยังไงวะ รู้สึกดูทรงแล้วเนี่ยผมคงจะต้องเอาปืนมายิงดูก่อนนะ อุ้ย หายเลย เฮ้ย มัน heal ด้วยครับ โอ้โห โดนยิงเดี้ยงไปแล้วสามารถ heal กลับมาฟื้นได้เลย โคตรเทพ อีกรอบหนึ่งนี่ เฮ้ย ว้าว amazing ถ้าผมยิงรัวๆมันจะฮิวทันไหมเฮ้ย โอ้โห โฆษณาขึ้นเอาจบแล้ว โอเคครับ นี่ผมยิงรัวมาก ยิงจนเดี้ยงไปแล้วนะตอนนี้ แล้วมันก็สามารถฮิวกลับมาได้ Oh my god bro โคตรดีเลยนี่ ถ้าทำเละ <laughs> แล้วถ้ามันเละขนาดนี้ไหม <laughs> แต่คือ เอช พี มันก็ยังอยู่นะ แต่ว่ามันตอนนี้มันเป็นท่อนแล้ว <laughs> Turret with knife และนี่ก็คือเอ่อป้อมปืนอุ้ย มันยิงมีดออกมา แตงโมกำลังโดนมีดสับ โอ้ยขาดเลย โอเค ยิงอีกสิ อ้าว ไม่ยิงแล้ว นี่นะครับผมคือ Infinite <laughs> อมตะของแท้ <laughs> นี่นี่คือความทรมานของแท้นะครับผมฮิวขึ้นมาแล้วก็ยิงต่อ เอาแล้วป้อมปืนไปทำงานแล้ว <laughs> ป้อมปืนฮิวผม จบแล้ว <laughs> อันนี้ดูเหมือนจะเป็นเอ่อ blade turret นะครับผมเป็นใบมีดอ่าป้อมปืนใบมีดนะ จะทำงานยังไงเรามาดูกันนะครับ อยู่ <laughs> อย่างนี้นี่เอง ก็คือถ้าเดินไปใกล้ก็เหมือนจะมีหนามโผล่มาทิ่ม โอเค เดินเข้าไป โอ้โห โอ้ แตงโมผมไม่เหลือแล้ว เรียบร้อยนะครับ เดี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าเกิดมันเดี้ยงไปแล้ว ไอ้ turret มันก็จะหยุดทำงานนะครับผม มันจะตรวจจับแค่เป็น life นะครับผม โอเค เยี่ยมไปเลยเพื่อนแพะอุ้ย นี่นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ ตอนนี้ก็คือ Frost Protection นะครับผม มันคือเข็มฉีดยาที่เอาไว้ป้องกันความหนาวนะครับผม ป้องกันความเย็นนะ ก็คือเหมือนจะไม่แข็งนะ เวลาเราโดนน้ำแข็งหรืออะไรเนี่ย ลองเอาไปทิ่มคนดูนะ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบกับระเบิด freeze grenade กันนะครับผม นี่เราทิ่มก่อนเลย แพะ เรียบร้อยแล้ว โอเค ปักไว้แม่งตรงนั้น <laughs> แล้วหลังจากนั้นผมก็จะเสกระเบิด grenade ขึ้นมานะครับผมเป็นระเบิด freeze นะครับผมระเบิดแข็งนะ โอเค ระเบิดไปเลยให้มันแข็งกันไปเลยข้างหนึ่งนี่ มันต้องสลักก่อนนี่หว่าเนาะปล่อยเรียบร้อยครับ ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันมีเข็มฉีดยาป้องกันอยู่นะโคตรเจ๋งเลยว่ะพวกแล้วเรามาเทียบกับตัวที่ไม่มีเข็มฉีดยาดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไงนะลองดูกันนี่นะครับผมเพราะไม่มีเข็มฉีดยามันก็จะแข็งอย่างนี้นะครับผมแข็งมากๆเลยแข็งตัวเลยนะครับเนี่ยมันก็จะแข็งสุดๆไปเลยนะครับผมน้ำแข็งของเราแล้วผมก็จะเอา spear ลองทิ่มดูเพี้ยโอ้ยโอ้โหทำไมมันดูมันดูง่ายจังวะมันดูทิ่มง่ายกว่า people playground นะ people playground แม่ง <laughs> แม่งกว่าจะทิ่มได้นะนี่ทิ่มมันต้อง <laughs> และนี่ก็คือสิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมมันก็คือขวดน้ำผลไม้นั่นเองนะครับดูเหมือนว่าถ้าผมไม่คิดนะมันน่าจะเอาไปผสมอะไรกันสักอย่างแล้วแม่งต้องกลายเป็น เอ็น พี ซี ขึ้นมาหนึ่งตัวเนี่ยเลยนะถ้าที่ผมคิดนะผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนะผมรู้แค่ว่าเอามาปาเล่นก็พอใจแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไว้ผมไปหาวิธีเล่นให้แม่งเป็นก่อนนะอันนี้นะเดี๋ยวผมจะมาผสมอะไรมั่วๆให้ดูนะโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นคร่าวๆให้ดูนะว่าไอ้ขวดนี้มันใช้ยังไงนะมองมาที่ขวาล่างตรงเชือกนะครับแล้วก็จะมีไอ้เชือกเส้นนี้นะโอเคผมจะเอาเชือกอันนี้นะที่มันเป็นใสๆเนี่ยลองลากเข้าไปดูนะอย่างนี้นี่นะแล้วมันก็จะเอา melon juice ออกมานะครับผมนี่มันจะเอาออกมาจากตัวละครของตัวเราแล้วก็เรียบร้อย <laughs> เอาออกทั้งหมดเลย <laughs> นี่ครับอีกตัวหนึ่งนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะถ้าเราเอาไปใส่อย่างนี้โอ้ยโคตรเจ๋งเลยว่ะแล้วก็เป็นถังน้ำที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ <laughs> โอ้โหถังแม่งโคตรอันใหญ่เลยนี่เราลองลากเข้าไปดูได้ป่ะโอ้โหไม่ได้ว่ะมันต้องทำยังไงวะแต่ถ้าเป็นขวดนะครับผมสามารถเติมได้นะนี่โอ้เข้าใจแล้วนะครับผมเราเติมเข้าไปปุ๊บแล้วก็เก็บไว้นะให้ตัวอื่นใช้งานนะนี่โอ้ยอ้าวผมเผลอเผลอกดลบช่างแม่งแล้ว นี่นะครับผมและนี่ก็คือปืนเข็มฉีดยานะครับผมอารมณ์คล้ายๆกับไอ้ Blade Turret นะครับที่มันยิงมีดออกมานะแต่อันนี้ยิงเป็นเข็มฉีดยานะนี่ปิ้ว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 โอเคสนุกมากมั้งอนาคตก็คงอาจจะมีปืนเข็มฉีดยานะครับผมเอาไว้ไล่ยิงคนไข้ที่มันกลัวเข็มฉีดยานะทีเดียวจบเลยนะไม่ต้องมานั่งจิ้มทีละนิดนะนี่ยิงแม่งเลยนี่โอ้ยทำไมมันโหดจังวะ นี่นะครับผมแล้วผมได้ทำการเสกขวด acid มานะครับผมขวดน้ำกรดนะผมจะลองเอาไปเสียบเข้าปืนนะครับผมแล้วทีนี้เราจะลองเอาปืนมายิงกันดูนะ <laughs> นี่เลยลองยิงกันดูนะปิ้วเรียบร้อยโอ้โอ้มันจะกลายเป็นเข็มฉีดยาเป็นน้ำกรดเลยนะครับผมโคตรเทพตอนนี้กลายเป็นโครงเลย <laughs> อุ้ยเล่นแรงเกินไปนะ <laughs> เมื่อกี้กระเด็นเลยและนี่ดูเหมือนจะเป็นอ่าเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันนะไอ้เครื่องอันนี้นะผมรู้สึกแล้วว่ามันน่าจะต้องเอาไปใช้กับอะไรสักอย่างนั่นแหละนะแต่ผมจะไม่รู้นะมันเอาไว้ทำอะไรอะนะเนี่ยเราเอาน้ำมันไปใส่เล่นๆดูนะเนี่ยมันใส่ไปแล้วนะผมจะลองกด activate ดูไม่เกิดอะไรขึ้น <laughs> สงสัยผมคงโง่เกินที่จะใช้ไอ้เครื่องแบบนี้นะก็ผมยังใช้ไม่เป็นนะนะก็ไว้ถ้าผมรู้แล้วผมอาจจะมาลองเล่นดูนะไอ้เครื่องแบบนี้เอามาเชื่อมอย่างนู้นอย่างนี้นะเออแต่ผมขี้เกียจนะช่างแม่งนะโยนทิ้งแม่งเลยดูเหมือนผมจะลืมปืนอะไรไปบางอย่างนะมันก็คือปืนเนียวกันนั่นเองนะครับผมปืนตะปูนะครับเรามาดูความแรงกันนะครับว่ามันแรงพอๆกับเข็มฉีดยากันไหมนะนี่เลยโอ้ headshot โอเคยิงซ้ำเข้าไปนี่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  โอเค โอ้โห ผมยิงรัวมากจนตอนนี้แม่งกระตุกมากเลย <laughs> ผมชอบว่ามีเอฟเฟกต์แบบตะปูเบี้ยวด้วยนี่กดยิงโคตรรัวจนเสียงมัน <laughs> แตงโมผมเละเลย แตงโมผมเต็มไปด้วยตะปูแล้วตอนนี้ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ water can นะครับผมที่รดน้ำต้นไม้นะ แต่ผมไม่รู้ว่าไว้ทำอะไรนะเนี่ย น่าจะไว้รดน้ำต้นไม้นะ ปลูกปลูกเมลอนหรือเปล่านะ ผมจำไม่ผิดนะ ถ้าใครรู้นะครับว่ามันทำยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะ เอาเดียวกันมายิงเครื่องบินมันจะเป็นอะไรไปเดี๋ยวผมอยากรู้จริงๆเลยแม่งเกิดความสงสัยกับเสียงในหัวตัวเองชิบหายเลย นี่ เฮ้ย นี่ครับ มันจะกลายเป็นตะปูเบี้ยวนะ นี่ยิงไม่เข้าครับ นี่เราเราสามารถพลิกตะปูขึ้นมาได้ด้วยนะ นี่เป็นไง เท่มาก แล้วถ้าเกิดว่าผมเอาตะปูที่มันเบี้ยวมาแล้วเนี่ยมาทิ่มแตงโมเนี่ยจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย what ทิ่มไม่เข้าด้วย ฮัลโหล มันควรจะทิ่มได้สิ เกิดอะไรขึ้นกัน ใครก็ได้อธิบายทีทำไมตะปูถึงทิ่มแตงโมไม่เข้า <laughs> แบบนี้มันต้องเจอนิวเคลียร์ โอ้โห แม่งโฆษณาขึ้นมาแกโอเค แบบนี้มันต้องเจอนิวเคลียร์สักหน่อยแล้วแหละ เนื่องจากตะปูทำอะไรมันไม่ได้แล้วเอานิวเคลียร์มาแม่งเลยนั้นหมั่นไส้ <laughs> นี่นะเราเครื่องบินเราแม่งกลายเป็น <laughs> เหมือนไปหลอมในลาวามาเลยดูดิแม่งสีแบบสีส้มส้มแป๊ดเลยอะส้มแบบเหมือนลาวาเผามามองเหมือนเค้กส้มเลยนะน่ากินชิบหายเลย บอกไม่ถูกแฮะ ผมนี่แม่งจะกินทุกอย่างเลยหรือไงวะ <laughs> ไอ้สามอย่างนี้ที่ผมเสกมานะ ก็เป็นอยู่ในโหมดเดียวกับน้ำผลไม้นะที่เป็นขวดอัปเดตเข้ามาใหม่นะ ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะต้องเอามาผสมอะไรกันเนี่ยแหละนะ แต่ว่าผมยังไม่รู้นะ ไว้ข้างหน้าถ้าผมรู้แล้วผมจะมาใช้ให้ดูนะว่ามันใช้ยังไงนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้นะ ผมโง่เกินไปนะ แต่ถ้าผมให้เดาแล้วเนี่ยไอ้เครื่องพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นเครื่องเอาไว้ปลูกผักหรืออะไรเนี่ยแหละนะ ดูทรงแล้วมันน่าจะต้องใช้อ่าน้ำผสมเข้าไปแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรสักอย่างหรือเปล่านะ แล้วกลายเป็นเมลอนตัวใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้นะที่ผมเดาไว้นะ เห็นแวบๆในอัปเดตอะนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะ ผมก็ไม่รู้เลยนะ โอเค แต่ถ้าในเมื่อเราสงสัยนะครับผม เรามาลองผสมกันเล่นกันก่อนดูแล้วกันนะ นี่เลยผมจะใส่เข้าไปทีละอันเลยนี่ ผมก็จะใส่อันนี้เข้าไปด้วยนะ นี่เลยผมจะเติมผสมเข้าไป ไม่รู้เป็นไงนะ ผมเล่นไม่เป็นนะวิเรียบร้อยแล้วไงต่อล่ะ ผมก็รู้แค่นี้แหละนะ <laughs> จริงๆนะ ผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันเติมยังไงนะ ก็เห็นว่าผมมันมีก๊อกตรงนี้ด้วยนะ แสดงว่ามันเติมเสร็จปุ๊บมันจะโผล่ขึ้นไปตรงนี้ มันก็จะไหลตามก๊อกออกมาตรงนี้นะ ผมนี่มันโง่จริงๆเลยนะ ไม่รู้อะไรเลยนะ ผมว่านะ วันนี้เราควรพอนะ <laughs> ใช่ วันนี้เราควรพอแค่นี้เลยนะ แม่งเอ้ย แต่ว่าวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เรามาต่อกันคลิปหน้านะครับ ผมก็สวัสดีครับ